ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องอาจารย์จ่อยสายจ๊วดที่เก่าครับ มากินปลาหมึก หนวดปลาหมึก เนาะ
แม่น
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
เอออืม
แซ่บๆพี่น้อง บ่คือสองอื่นเขาเจ้าดอกเขาอาจจะกินแซ่บแซ่บในห้องอาจจะกินแบบว่าใช่ล่ะ คุยกันไปน้ำแน่
เออกินไปคุยไป
อืม กินไปคุยไปครับ อืมตามสไตล์แหละครับครอบครัวอืมมามาดึกกันครับ เอาเอา
สไตล์สายจ๊วดนี่แบบว่ากินคำบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอกครับ
อืม อืม
แบบว่าสิมักหั่นหั่นเป็นตอนน้อยหรือตอนใหญ่ก็ได้ เนี่ย เนี่ยสิเอาแบบแบบหนวดยาวๆจั่งซี้ก็ได้หรือสิเอาแบบตอนน้อยๆจั่งซี้ ตอนทีละคำทีละคำจั่งซี้น่ะนะ
โอ้นี่ได้อยู่
นี่ครับ
นี่มันต้นใหญ่โพด
อืม
เอาไว้ข้าเคียงแล้ว
เออเออ
อืม
ยุบค่าเขียงเลยแม่นบ่
นี่ครับมาครับ
มามาพี่น้อง แซ่บคักครับแต่แนวแซ่บๆครับมื้อนี้เนี่ยคำใหญ่ๆ
อืม
งมเลยครับ
ยอดครับ
ผักเฮาก็มี บักอิหยังก็บักพริกหยวก
อืม
มะระขี้นกกับ ผักกาดขาวครับเออ ผักบ่ค่อยหลายมื้อนี่
เขาโบเพชรเลย
อืม
มาลาขี้นก
เออ
มา
เออนี่ตามมาด้วย
มา อืม
ตามมาด้วยผักขาครับ
อืม
ภาษากลางก็เอิ้นเขาเรียกชะอมบ้านเฮาเอิ้นผักขา
อืม ปลูกเองครับ
อันนี้ เขาเรียกสตอสตอใบบ่แม่นสตอเม็ดครับนี่ <laughs> สตออีสาน
แม่นบอก
อืมมันแบบเดียวกับสตอเลยครับ กินหลายกินหลายแซ่บหลายครับประโยชน์นี่มันเพียบอยู่แล้วล่ะครับ
ประโยชน์ยัง
โอ้อันนี้สรรพคุณมันบ่บ่บ่ฮู้ปานใดครับแต่ว่ามันมันดีอยู่แล้วล่ะครับ
อืม
พวกไอ้อิหยังก็พวกผักพวกหญ้านี่กินเนี่ย
ครับแม่น
คันแม่นพวกแม่ลูกอ่อนพวกแพ้ก็แพ้แห้งเด้นี่
อืม
คือกินนี่แพ้แห้งครับ เป็นคนบ่แพ้ก็บ่เป็นหยัง มามาครับมามาพี่น้อง
ครับ อืม ยังไง
อืม โอ้ยพุ่นน่ะไปตึกแหมื้อเช้านี่
โอ้ตึงแหบ่
อืม เออตึกข้างนี่แหละครับ
อืม เนี่ยตึกษาข้างหลังล่ะ
ครับ เสียวรุ่นไหน เสียวรุ่นไหน เนี่ย โอ้แซ่บแซ่บแซ่บครับอืมคำยังไงเลย
มาครับ
ตุ้ยเอาอืม อืม โอ้ยแซ่บครับพี่น้องมา ผู้ใดบ่ท่านกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายมามากินน้ำกันเด้อครับ
อืม
ผักกันเน็บเข้าไปครับยังไงอืม
ครับ
อืม ฝูงบินตำ
โอ้ประโยชน์หลาย
อืม
เนื้อแมงไต
อืม นี่แหละบ่มีสารพิษ
อืม
มีมีแมลงตอม
เก็บมาจากสวนครับ
อืม
อย่าไปเอาเก็บมาให้
เออ เก็บอยู่ข้างๆนี่แหละครับสวนเท่านี้ละ
อืม
อืมครับยังไงเน็บเข้าไป โอ้แซ่บหลาย
อืม
ต้องกินให้มันแซ่บครับ โอ้นะ
อุ้ย
ซอย
หนวดปลาหมึกหนวดปลาหมึกยักษ์
ตำ ตำด้วยพริกหยวกครับ อืม
หนวดปลาหมึกยักษ์เขาว่านะ ไปซื้อไมโครมาเขาบอกว่าหนวดปลาหมึกยักษ์
อืมหมูบินตำ
อืม ใส่แมงวันบ่
นี่อันนี้ก็ดีคือกันได้ครับนี่ มันแค่เทียมนี่
อืม ดียังไง
กัดเลยครับกัดยำปวดรวดนี่
ยังเฮียสะ
ผิวพรรณสีอันเขาว่าจักแมนบ่แมนดอก อืม
โอ้ยอบ่เผ็ดเด้อ
อืม
พริกหยวกมั้ง
เออ โอ้ย
กินหลายหน่วยกับเรามือแล้ว
ลองเบิดพอสามหน่วยบางเนี่ย
อืม
มันจะบ่อ้าปาก
เอาบ่
อืมเดี๋ยว มามาพี่น้องมาครับ พริกหยวกไง บางคนอันพวกมักเผ็ดหลายๆเขาก็ว่าบ่เผ็ดแล้วครับนี่แต่ว่าผมกินเบิดสามหน่วยเราเริ่มอ้าปากแล้วครับ
นี่น้ำจิ้มครับ น้ำซีฟู้ดใส่บักกอก
แซ่บแซ่บแซ่บ
เงือดไหล นะครับ ของแท้ น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่บักกอกบ้านเฮา
อืม มันแล้วแต่ผู้มัก
เนาะ
เออใส่ประกอบมันหอมเนี่ย
แม่น
อืมเป็นธรรมชาติ
บักกอกบ้านเฮา
อืมคือคืออันคือตำแจ่วกุ้งล่ะบางคนก็ใส่บักนาวบางคนก็ ใส่บักกอกจังซี่ล่ะครับ แซ่บ
อืม
แต่ว่าส่วนมากอะบักกอกมันหายากเนาะมันบ่คันบ่มีหน้ามันก็กินบ่ได้กินบักนาวส่วนมากสิเป็นบักนาวแล้วครับ
แม่ม
เนี่ย จำไปเลยครับเนี่ยอืม
อืม
ครับใหญ่ๆ
ดึก
อืมพูดน่ะนวดน้ำอื้อหือ มุมกึบมุมกึบเลยครับ
โอ้มืออึดสี เพชรครับ แซ่บ
กินข้าวเคียงรส
มาครับ
ว่ามันยังก็ ว่ามันอันอันกินไอ้
อืม
ไส้จุนะ
อืม
กินข้าวเคียงแบบนี้ อันนี้ไส้จุปลาหมึกครับ หนึ่งแบบสุก
ข้าวเลี้ยงแซ่บเนาะ
อืมแบบสุกแบบยังเฮ็ด แบบถึงวิธีอะครับ
ลูกสาวครับมามา
อืมลูกสาวแฟนครับ
มามา
ไปเนี่ยกวนหน้าดังครับ
อืม อืม
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บหลายครับ
เหมือนกันเนาะ
อืมมาพี่น้อง
มาครับ
อันนี้เอาเอาเอามาทายซื้อๆนั่นมันมันยังอีกหลายอยู่ครับนี่อันนี้มาทายอันกินไปเรื่อยๆครับค่อยๆหั่นกินไป
เอา
เออคำแบบไงได้บู๊ย
น้ำจิ้มแซ่บปะ
เบิดมันฮะ
อืม เนาะ หันครับ อ้าวโอ้แมน
บ่แซ่บไม่แต่พูดละ <laughs> โรงพยาบาลพุ่นละ
ไม่ทำต้องคนโซ่แหละ ครับ มากินกัน มาครับ อืม ครับ คือเพชรเห็นลงสินสาเลยว่ะกินแล้วอ่ะ
อืม
อืม
หาใบน้ำแก้เผ็ด
โอ้โหไงอ่ะ
อืม ง่ายๆอยู่ น้อยๆมันเบิดหรอ
อืม
นี่นะครับผักเล่าเข้าไป
อยู่ใกล้กับมามายามมาเยี่ยมมายามหน่อยนะครับ เอาไหมลูกเอาไหม นั่น ลูกสาวครับรัวอยู่
อืม ไม่อยากกันอัว
มากินกันนะครับ พายุใกล้กับมากินกันนะพี่น้องเด้อ อืม
แม่คนปวดฉี่
นั่น ปวดฉี่เหรอ
ไม่ไม่
ไปเข้าห้องน้ำไป ไม่ไปเข้าห้องน้ำไปอืม
การขอเขาข้างหน้านี้
อืมเนี่ยครับถ่ายแบบเรียลไทม์
ปลาแดก
ครอบครัวครับ
บ่กล้าไปไสดอกอืมบ่กล้าไปไสมีแต่เฮ็ดอยากหยังก็ไปซื้อมาเฮ็ดกันกินอยู่บ้าน
ครอบครัว อืมแม่ครับ
ช่วงนี้อันตรายครับ
โควิดเนาะ
อืมแต่ว่าถามว่าอันตรายบ่มันก็บ่ปานใดดอกแต่ว่าเราก็ระวังตัวเอา save ตัวเองเอา
ที่เขามานั่งกินกันเนี่ยคือเขาเอาตรวจแล้วครับตรวจเช็คเช็คแล้ว
เออ
ว่าโอเค อืมครับก็ในครอบครัวแหละครับ ก็เข้าใจอยู่ว่าต่างฝ่ายต่างไปเฮ็ดงานหมองนั่นหมองนี่หมองนี่มา ก็ save ตัวเจ้าของครับผม ก็ฝาก เป็นห่วงนะครับพี่น้อง โควิด
อืมดูแลตัวอั่นเจ้าของ
อืมดูแลเจ้าของ แอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็ผ้าปิดจมูกนะครับ ใส่ตลอด กลับมาบ้านก็ล้างมือล้างหยัง
อืม
ครับ มันยากมันยากซุมื้อนี้โอ้
แซ่บแซ่บแซ่บครับพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆยำพรวดๆโลด
อืม
นี่ มักเผ็ดก็เผ็ดมักมักบ่เผ็ดก็บ่เผ็ด <laughs>
อืม อันนี้มันหรอบ่
ไผ
หมดแตง
หมกแตง
โอ้ยเนาะ
อืม พึ่งค่ะ
อืม อืมเขียน
เดี๋ยวเหน็บนี่ก่อน
อืม แซ่บเลย
อืม
จัดการเลย เอา เอาครับวันนี้ก็ ขออนุญาตลาพี่น้องนะครับ
อืม
มากินด้วยกันนะครับเด้อ คันมักคันชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อฝากติดตามนะครับ
ครับ
ใครอยากให้เฮาปรับปรุงแก้ไขได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยเด้อครับอืม
อืมติชมมาอืม
เฮ็ดม่วนซื่นกันไปครับ
การเว้าการจาก็เว้าหลายบ่มันมันมันบ่มีแนวมันคิดบ่ออกครับอยากเว้าหลายอยู่มันคิดบ่ออก <laughs>
อืม บ่หลายบ่น้อยก็ คันจะได้ก็ฝากฝากไอ้ พิจารณามาเลยคอมเมนต์มาครับ
แม่นแม่นแม่น
ต้องคันล่วงเกินได้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
เออเออ
อ่ะคลิปนี้ก็
ไปถอด
เอาไว้แค่นี้นะครับเด้อครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ